สวัสดีครับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับผมสำหรับวันนี้ทางร้านเรามีสินค้ามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นสินค้าราคาส่งราคาโรงงานเลยชุด สำเร็จรูปนะครับหรือว่าเป็นชุดประกอบส่งนั่นเองนะครับในราคา 29,700 บาทนะครับอุปกรณ์ที่ทางเราจะจัดให้นะครับมีอุปกรณ์ครบเซตหมดเลยนะครับ เป็นปั๊มขนาด 1,500 วัตต์นะครับหรือว่า2แรงด้วยกันนะครับ แผง4แผงเป็นแผง mono half cell หลังใสขนาด360 วัตต์นะครับผมแผงต้นรุ่นนี้ก็เป็นแผงรุ่นใหม่นะครับที่ทางร้านเรา สั่งเข้ามานะครับผมแล้วตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะผมนะครับสำหรับแผงรุ่นนี้นะครับหลังใสนะครับแผงก็จะยกมาเป็นตัวอย่างให้กับ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นด้านหน้าของแผงนะครับส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็น ด้านหลังของแผงนะครับผมนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับหลังใสรับอุณหภูมิ จากใต้แผงได้ด้วยนะแผงรุ่นนี้นะครับผม อุปกรณ์นะครับที่ท่านจะได้รับนะครับมีชุด control นะครับ ประกอบไปให้จากที่ร้านนะครับลงตู้เหล็กลง surge protection ไปให้นะครับผมแล้วก็มี เชือกนะครับสาย ดำแดงนะครับที่มาจากแผงสายปั๊ม ขนาด3 คูณ 2.5 ยาว50 เมตร แล้วก็ฝาบ่อขนาด2นิ้วแท่นกาวนะครับมีไปให้นะครับผม นะครับส่วนปั๊มตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มที่เหมาะสำหรับดูดน้ำบาดาลนะครับผมขนาด ท่อน้ำออกนะครับ2นิ้วนะครับท่อน้ำออก2นิ้วเลยนะครับแล้วก็คิวน้ำสูงสุดที่จะได้รับ อยู่ที่13คิวสามารถหย่อนลึกได้ถึง60เมตรนะครับผมนะครับปั๊มตัวนี้ลง บ่อบาดาลตั้งแต่ ขนาด4นิ้วขึ้นไปนะครับ5นิ้ว6นิ้วสามารถลงได้นะครับผมแต่บ่อที่เล็กกว่า4นิ้วลงไม่ได้นะผมสำหรับปั๊ม submerse ตัวนี้ ส่วนปั๊มหอยโข่งอุปกรณ์ก็จะได้ครบชุดเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มเหมาะสำหรับดูดน้ำคลองน้ำสระนะผมดันสปริงเกอร์ดันสายน้ำหยดนะครับตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์แถมไปให้นะครับมีหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็แผง4แผงนะครับในราคา 29,700 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับทั้ง2รุ่นนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับก็ สั่งซื้อเข้ามาได้นะผมนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับผมนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสินค้าก็เหลือน้อยแล้วนะผมนะวันนี้ทางร้านเราก็ แพ็คส่งกันทั้งวันนะผมนะครับจากที่จัดโปรไป เมื่อไม่กี่วันมานี้นะผมนะครับสินค้าก็ ขายดีนะผมนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับแล้วก็ ทางร้านเรารับประกันนะครับสินค้านะครับ2ปีนะครับมีปัญหา ก็ส่งมาที่ร้านได้เลยนะผมนะครับสำหรับปั๊ม น้ำ submerse แล้วก็หอยส่วนหอยโข่งนะผมนะครับรับประกัน1ปีนะผมทางบริษัท ได้รับประกัน1ปีนะครับส่วน ปั๊ม submerse ดูดน้ำบาดาลอีก2ปีนะครับมีปัญหาก็ส่งมาเลยนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0802794699 นะครับผม ในราคา 29,700 บาทนะครับปั๊ม2แรง4แผงนะครับเป็นแผง mono หลังใสนะครับ360 วัตต์นะครับ4แผงด้วยกัน สำหรับวันนี้ทางร้านเราก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ